นางสิบสองมีต้นกำเนิดมาจากกัมโบ ชาวกัมโบลั่น วัฒนธรรมของเราต้องรักษา แขวนคนไทยให้โลกเห็นว่าชอบคุกคามวัฒนธรรมกัมโบ ทันใดนั้นอ้ายชาวลาวก็มาเม้นว่ารู้จักเรื่องนี้จากไทย ชาวกัมโบรีบสวนกลับถึงแม้จะดังจากไทยแต่ต้นกำเนิดมาจากกัมโบ ซึ่งคำกล่าวอ้างนี้ผิดร้อยเปอร์เซ็นต์ถึงอย่างไรก็ขอบใจอ้ายหลายเด้อ แต่มาค่อยสิเล่าให้ฟังแบบย่อๆ คือนางสิบสองก็เป็นนิทานพื้นบ้านที่ได้แรงบันดาลใจจากพระเวสสันดรและมหาชนกในพระพุทธศาสนา ซึ่งนิทานเหล่านั้นมีต้นกำเนิดมาจากประเทศอินเดีย อิน แต่นางสิบสองก็ถูกพัฒนาประพันธ์จากยุคพระนารายณ์และไม่มีชื่อผู้ประพันธ์อย่างชัดเจนนะคะ เพราะมันก็เป็นนิทานพื้นบ้านที่เล่าต่อๆกันมานี่แหละค่ะ แต่ด้วยความที่คนไทยอ่ะเป็นเมืองวรรณกรรม เมืองกวี ก็จะถูกรังสรรค์ประพันธ์ให้สมบูรณ์ขึ้นแล้วก็เผยแพร่โด่งดังจากประเทศไทยเป็นหลัก ส่วนในกัมโบก็จะเรียกว่าพระพุทธแสงนางกังรี ซึ่งครั้งที่บทประพันธ์นี้ถูกเอ่ยถึง กัมโบก็อยู่ในยุคมืดและอยุธยาก็อยู่ในยุครุ่งเรือง วาซาน คิดเอา ใครจะมีเวลาไปแต่งไปเติมอะไรก็ ก็แล้วแต่ ไทยก็ไม่ได้จะห่วงตำนานนิทานไว้แต่เพียงผู้เดียวเนาะ นิทานอะเธอมาเล่าสู่กันฟังก็ธรรมดาอยู่แล้ว แต่ก็คือที่อายชาวลาวนั้นโดนถล่ม เฮาชาวไทยกะสิบ่ทิ้งกัน แถมยังไปตั๋วเพิ่นว่าเป็นต้นฉบับของประเทศไทยไปอีก ซึ่งมันก็ผิดอ่ะเนาะอายเนาะ พ่อใหญ่สุนทรภู่ครูกวีเฮากะสิได้ขี่สแมัทอยู่พนมเปญอยู่มือนี้มืออื่นคือกัน บทกวีท่านสิโดนไปหลายหลาย เพอเพอสิเว้าว่าสุนทรภู่ไปก๊อปมานำขนาดสุพรรณหงส์ของบ้านเฮามื้อนี้ก็สิกลายเป็นอูฐอยู่ทะเลสาบนครวัดพูนป๊าดคืออูฐอิ่มน้ำอีหลี อูฐต้องอยู่พุ่น ทะเลทรายพุ่น คือสิอืดบวมน้ำจังสิ พี่น้องชาวลาวทั้งหลายก็สิได้เห็นอีหยังที่บ่เคยเห็นอยู่ส่ำนี้ล่ะ มันก็สิเป็นแปลกๆเนาะจ้ะ ข้อยก็บ่ฮู้สิว่าแนวใดแล้ว ตอนนี้ที่ไทยก็คือทำ challenge ว่าเหลืออะไรบ้างที่ยังไม่ได้เคลม <laughs> คือยากแท้ ข้อสอบโอเน็ตอยู่บ่ ปีนี้อาจจะออกอยู่